ครับผมพี่น้องสวัสดียามเช้าครับผม เช้านี้คลิปนี้นะครับที่บ้าน โคกพระนะครับตำบลนาดีอำเภอเมืองสุรินทร์พี่น้อง วันนี้จะพามาสูบสระ และหว่านแห <laughs> ก็ดูครับพี่น้องเอียงตุ๊ดๆๆอยู่ครับดู เครื่องสูบน้ำพร้อมเซียนแหพร้อมเดี๋ยวจัดครับผมทั้งสูบน้ำทั้งหว่านแหเดี๋ยวไปดูกันครับผมเอาละครับพี่น้องนี่แหละครับเจ้าของสวนโอ้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม เออพี่มีชื่อสวนไหม
สวนคุณแม่เดือนครับสวนคุณเดือน
สวนคุณเดือนเนาะโอ้ก็เป็นเกษตรผสมผสานเลยเนาะพี่เนาะ
ครับต่อยอดจากแม่ครับแม่ทำไว้ให้ยี่สิบปีกว่าแล้วครับ
ครับ ต่อ ต่อยอด โอ้ครับผมพี่น้องเดี๋ยวผมจะพาดูเด้อพี่น้องเพราะว่ามีพันธุ์ปลาหลากหลายมีทั้ง เมื่อกี้ปลาอะไรนะผมเห็นปลาปลาหมอ
ปลาหมอครับปลาหมอเทศปลาหมอชุมพร
ปลาหมอปลาหมอเทศหมอชุมพรเนาะอ่า
ปลานิลก็มีครับ
อ่าหลากหลายพี่น้องทั้งพืชผักอ่านี่ครับพืชผักสวนครัวแล้วก็พันธุ์ปลาก็ขยายไปเรื่อยๆ ที่จะบอกว่าต่อยอดจากแม่เนาะจากคุณพ่อคุณแม่ที่ทำไว้ให้ก็ต่อยอดไปเรื่อยๆก็ก่อนจะลงแหเดี๋ยวผมจะพาเดินดูพี่น้องเดินดูสักหน่อยหนึ่งก็เผื่อใครสนใจเรื่องปลาหรือ พอปลาโตแล้วอยากได้อยากอะไรก็เดี๋ยวติดต่อตามเบอร์ด้านล่างนี้เลยนะครับผม พี่น้องเห็นบ่ครับ สูบน้ำจริงๆครับนี่ ใช้พญานาคเลยครับผม ปลาเยอะอยู่ครับปลาเยอะอยู่พี่น้อง สูบน้ำให้เซียนแหครับให้เซียนแหน้ำจะได้ลด อ่าพี่น้องมีโซลาร์เซลล์ครับโซลาร์เซลล์ นี่ อันนี้จะเป็นปลาดุกครับปลาดุกพี่น้อง ปลาดุกแล้วก็นู้นทางนู้นก็จะเป็น ปลาหมอเทศนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นปลา แล้วก็จะเป็นการล้างบ่อใช้ระบบหมุนเวียนอยู่พี่น้อง ครับเผื่อท่านใดสนใจเพราะว่าแกคงจะทำเยอะครับมีบ่ออยู่ด้านหลังบ่อหนึ่งพี่น้องนู้นไกลๆทางนู้น ที่ก็บอกว่าเดี๋ยวกำลังทำกำลังขยายปลา นะครับกำลังว่าเออเผื่อมีใครสนใจอยากได้พันธุ์ปลาหรือมาดูปลา ไปขายแกบอกก็สามารถติดต่อมาได้พี่น้อง ก็ระหว่างรอพี่น้องระหว่างรอสักหน่อยหนึ่ง ระหว่างรอ ครับนี่ก็สูบครับสูบน้ำไม่ลดครับเนาะ วันนี้สิบ เอาแค่สิบแพแพละพันพี่น้อง มา นี่ครับ อันนี้จะเป็นปลา ปลาหมอ นี่ครับนี่จะเป็นโอ้หมาทำไมโหดจัง อ่าพี่น้องกำลังให้อาหารพอดีครับผม โอ้ แกบอกว่าอายุแค่เดือนเดียวเองครับพี่น้อง ตัวเกือบสองนิ้วแล้วครับ ปลาหมอเทศครับหมอชุมพร นี่ครับพี่น้องโอ้ย ก็จะมีที่เป็นที่สูงที่ต่ำเป็นเนินครับ จะมีบ่อปลาด้านหลังด้วยครับหนู นี่นะบ่อบ่อปลาอะไรครับ
อ่าปลาหมอเหมือนกันค่ะ
อ๋อปลาหมออ๋อนี่ไงพี่น้องที่ว่ากำลังขยายเพิ่มอีกครับผม นี่ครับเผื่อท่านใดมีตลาดหรือ อ่ามีช่องทางหรืออยากได้พันธุ์อะไรก็ติดต่อตามเบอร์นั่นแหละพี่น้อง โทรสอบถามได้ครับ พี่แกกำลังขยายเรื่อยๆอยู่ครับ
อืมมีปลาหมอ
นี่โอ้อันนี้กี่วันครับนี่อายุ
เพิ่งเพิ่งเอาลงมา น่าจะเพิ่งเอาลง
เพิ่งเอาลง
น่าจะได้ประมาณ
ดูครับ เยอะมากครับผม
เกือบครึ่งเดือนแล้วมั้งเพิ่งเอาลง
นี่ครับ โอ้น่าจะ หลายหมื่นตัวแล้วมั้งดูไปแล้วเป็นแสนแล้วมั้งเนี่ย
ปลาหมอ ปลาหมอล้วนๆเลยบอกว่า
นี่พี่น้อง ก่อนจะดูหวานแหกันมาดูปลาอย่างนี้เลย อันนี้กี่ประมาณกี่ตัวครับปล่อยนี่ โอ้หนึ่งหมื่นห้าพันตัวพี่น้อง ดูครับก่อนจะดูปลาใหญ่เรามาดูปลาเล็กกันก่อนครับผม นี่เด้อพี่น้องท่านใด มีตลาดหรือต้องการพันปลาอะไรก็สอบถามได้เผื่อ หาข้อปรึกษากัน อ่ะคร่าวๆพี่น้องเรื่องปลา เล็กเดี๋ยวจะไปดูปลาใหญ่กันครับผม เอาละครับเริ่มรื้อกระชังแล้วครับผม <laughs> ดูจากทรงแล้วน่าจะสูบแล้วจับแบ่งกันครับ <laughs> โอ้ยพี่น้องเครื่องสูบน้ำสองเครื่องพญานาคอยู่ฝั่งนู้นครับ อันนู้นพญานาคอันนี้งูเขียวครับนี่น้อยๆนี่ครับโอ้ยเอา เริ่มรื้อไม้รื้อผักบุ้งออกแล้วพี่น้อง เดี๋ยวได้ดูกันครับเดี๋ยวได้ดูกันได้ลุ้นกันได้จวด จะเป็นจังไดจะได้กี่คน นี่เดี๋ยวตอนนี้คะแนนเสียงคะแนนเสียงสองต่อสิบครับ <laughs> ให้สู้ไปจับเลยวะ ตามพี่น้องโอ้รื้อออกแล้วครับมันมีในปลาในกระชังด้วย เทปลาในกระชังออกครับ มาแล้วพี่น้องปลาอยากออกกล้องครับผมมามามาให้เห็นแล้วครับผมเออ นี่นี่สายกลางครับสายกลางลอยให้เห็นพี่น้อง แต่ใหญ่ๆอยู่ข้างล่างครับผมคิดว่านะ <laughs> มาพี่น้องลากปลาแบ่งกันแล้วครับนู่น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  <laughs> เอ้ยดูครับมีปลาดุกดิกดุกดิกอยู่ในตะข่ายเลย มาเด้อมาเด้อมาเด้อจับสลากจับสลากมากองสลากด่วน
นี่หานี่มุมนี่หานี่นี่
นี่ครับพี่น้องผู้จัดของเรา
หาอยู่มุมนี่หา มาเรื่องของไผ่มาแม่ทีมงานแตน
วันนี้ได้ได้กี่กี่คนครับ
เก้าคนครับเก้าคนคนละพันร้อย
เก้าคน คนละพันร้อยอ้าว
เก้าคนละพันร้อยครับ
วันนี้แหละน้ำลึกๆป้ามัน
น้องเก้าพันเก้าครับมีเศษด้วยน้องเก้าพันเก้า
น้องเก้าพันเก้า
มีคนพันเก้าคน
อ้าว
ต่อร้อยหนึ่งครับมือหนึ่งต่อร้อยหนึ่ง
อ้าวพี่น้องเหลืออีกหนึ่งเก้าครับ
คนจัดต้องซื้อบัตรลงครับเพราะคนไม่เต็มครับ
คนไม่เตรียม
พี่น้องในปลาไม่มีปัญหา
อ้าว เอาพี่น้องเอายกเครื่องสูบบอกแล้วครับจะได้เวลาลงแล้ว ไอ้นี่ไงพี่น้องที่เขาลากกับไอ้ตะข่ายเขียวขึ้นมาเมื่อกี้เนี่ย ป๊าดดิ ตัวบักเอฟครับตัวบักเอฟ อ้าวพี่น้องมีทั้งปลาดุกปลานิลมีทุกปลาเลยเอา เอาเอาเส้นเส้นก่อนเส้นก่อน โอ้ เอาได้ ได้ไอ้ตรง ตรงที่ดึงกระชังออกด้วยเอาเส้นก่อนเอาว่ายน้ำว่ายขวดแล้วครับ <laughs> ลองดูเออโอ้เอา <laughs> เออเอา มาเด้อปลาจวดจวดบอกงี้ <laughs> เอาฝั่งนี้ฝั่งนี้สี่พี่น้อง ฝั่งนี้ห้าครับผมได้เก้าคนนะครับคนละพันร้อย ปาด พี่น้อง พอแกเส้นปุ๊บปลาแตกหึ่มเลยครับผม <laughs> อ้าวใกล้แล้วครับใกล้จะได้จวดกันแล้วครับผม เนี่ย <laughs> บื้อนั่นละนั่นละ <laughs> อ๋อคน อ๋อ <laughs> แกแกรอให้ปลาตื่นมาทางนี้ไง อะไรหนูจะโยนอะไร นั่น ไม้ปัก <laughs> โอ้ปลาตื่นแล้วว้าย ปลาตื่นมาทางนี้แล้ว เตรียมตัวเตรียมตัวแล้วครับพี่น้อง เตรียมครับเตรียมตัวปวดปลามือหงิกมืองอครับผม เอารอสัญญาณครับรอสัญญาณ ไปเลยเอ เอ ดูเอ แห่แรกลงไปแล้วพี่น้องมา มาผมจะดูแห่ที่เส้นนี่แหละ เออโอ้โหดูครับพี่น้องดึงไปแล้วดึงไปแล้วดึงทุนไปแล้วครับ ป๊าดนู่นลากไปแล้วครับดูนู่น แห่พันกันบ่ เอาใครจะลากขึ้นเป็นคนแรกครับคนโอ้โหครับไผ่เต็มแหเลยครับผมปาด เอา เอาเอาเอา สงสัยจะได้ค่าเส้นคืนแล้วครับอ้าวเมื่อกี้เส้นไปเยอะด้วย โอ้โห โอ้กระชังจะร่วงก่อนแล้ว <laughs> ว้าวว้าว ปลาปลาดุกปลาดุกปลาดุก เออ เอาปลาดุกไปก่อนพี่น้องมีโคลนต้องรอปลานิลที่หลังครับ มามาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ปึ๊บ มายังมายังพี่น้อง เห็นลากปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดอยู่เมื่อกี้น่ะ มามา ปึ๊บ ปลาดุกเอาแต่ปลาดุกเลยเอา มาแล้วครับมาแล้วครับ นี่ปลานิลก็มา ปลาดุกครับปลาดุก นู่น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 แห่นู้นครับแห่นู้นได้เยอะนู่น <laughs> เอาปลดปลากันก่อนพี่น้อง นี่พี่น้องพี่น้องมาดูผืนนี้ครับปลานี่โอ้โห ปลาหมอเทศครับผม
ปลาหมอเทศ
ครับผมเทศแต่เช้าเลยครับเช้านี้
หนีวัดมา
<laughs> โอ้ นี่ครับ
โอ้จะปลดยังไง
เอาแล้วครับงงจะปลดยังไงครับ
หาวิธีแล้วครับ ก่อนเอาก่อน
โอ้ใหญ่จริงพี่น้อง นี่ครับ
เออปลาหมอนี่ใหญ่จริง
เอามาเยี่ยมมาเยี่ยมมุมฝั่งนี้บ้างครับ ดูกะละมังนี้เหมือนจะเหมือนจะแน่นครับเหมือนจะแน่นครับผม โอ้นี่พี่น้อง ปลาดุกปลานิลปลาตะเพียน
นี่ติดข้างล่างอีก
นี่ครับปลารวมพี่น้อง
รวม
รวมเลยครับ
รวมคักเลย
เอาละครับเอาละครับพี่น้อง มันจะทำหน้าตาตื่นครับลุ้นลุ้นลุ้น <laughs> หกเจ็ดตัวเอ้า พี่น้องครับใหญ่กว่าปลานิลอีกครับผม โอ้ ดูครับตัวปักเอฟครับเบือ
ปลาหมอหรือปลานิ่นนี่
เอาแล้วครับพี่น้องเห็นแกบนอะไรยุ่มย่ำยุ่มย่ำอยู่เอาเอา ไอ้ลูกปลาพันปลาอะไรเอาเอาเอา มามามา <laughs> นี่ครับผมนี่ <laughs> ปลารวมครับปลารวม เอาแล้วครับอูญูอาญาเต็มเหแล้วพี่น้องเอา <laughs> โอ้โอ้ เอา <laughs> เออ ลูกปลาพันปลาด้วยเอาปนกันครับปนกันไป เอาจะบอกขออนุญาตขอตัวช่วยขอตัวช่วยมา
โอ้ย
ไปแล้วครับไปแล้วครับ
ตายแล้วงานนี้ขอตัวซอยเด้อ
มาจะบอกว่าติดตั้งแต่จอมเอา นี่นี่แหละเส้นดีเราเมื่อกี้ไปครึ่งขวด <laughs> เออ เอา ไปเต็มเหเลยครับเมื่อกี้นะเปิดโอ้โอ้ เออ เอ้ย
มาไหนดิขันเมียมามาคักกว่านี้เลยดิ
เฮ้ยอย่า
เราอยู่กับตีแกเลยเนาะ
ไอ้เราหน้าเมียตามทุกบ่อที่นี่ ครับปลาอยู่มุมนี้แหละพี่น้องนี่ อยู่ปลาหญ้าเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวแหไหนลงตรงนี้พี่น้อง เต็มอ่ะ เนาะ เต็มแหเลยครับมุมนี้ครับ กินมุมปลามอยู่มุมแถวๆนี้แหละนี่ <laughs> ไปหา ไปหาคู่มาปลาน้อยแล้วพี่น้อง เราปลดเอาปลาน้อยครับ ปลาดุกปลาดุกบอลอยู่ตรงนี้ครับนี่ บอลแล้วบอลแล้ว
จัดไปจัดไปจัดไป
เปิดเอา จวดแล้วครับจะจวดแล้วครับ จวดนี่เต็มเต็มครับผม <laughs> เอาเอาใครเจออะไรเนาะใครเจออะไรเนาะ โอ้โอ้โอ้
โอ้สองโต้สองโต้ถึงสองโต้
ลุดลุด
โอ้ยแห่สามเส้นยังหลอดแต่อยู่เสืออยู่นั่น
พี่น้องเก็บปลาดุกครับ ปลาดุกมาแล้วหนึ่งตะเพียนหนึ่ง เดี๋ยวเอาปลารวมมาโชว์อีกครับผม อ่า นู่นครับปลาหมอ ปลานิลนะ นู่นครับประมาณสิบตัวได้อยู่ครับ ไอ้ยานะครับ รู้แล้วว่าหมานเพราะอะไร ผมรู้แล้วว่าหมานเพราะอะไรเออมีแกหนาวด้วยอ่ะ <laughs> เอาลงทุนเอาพี่น้อง
ดึงยาออกยาลงทุนขนาดนี้ลงทุน
เราเบิ้งเราเบิ้งครับนี่ปลาหญ้าเนี่ย
เออ ลงทุนลงทุน
ปลาหญ้าตรงเนี้ย
ดึงยาออกปากออกน้ำโอ้ดึงยาออกปากออก
ลงทุน
<laughs> เอาไม่เข้าไม่ออกเหรอ
เออ
เอารอลุ้นพี่น้องไปนู่นว่าบอลอีกแล้วบอล
นอก
ปลาดุกปลาดุก เข้าบ่อปลาดุก ปลาดุกหลายอยู่พี่น้อง มา มา
หนักเถอะวะ
โอ้หนักเถอะวะเขาว่า
มีแต่หยาโอ้มีแต่หางไหม
โอ้เต่า
เตางอย
เต่างอยเต่างอย
แต่เตางอยน้ำ
เอ้ยมาแล้วครับเอ้ยเอาเอา
เอาไหนปลา
นั่นคือหนักหนัก
โอ้ยออกหมด
เนี่ย
ได้ปลาดุกวันสี่ห้าตัว
สี่ห้าตัวเต่าตัวหนึ่ง เอามีตัวใหญ่มีตัวใหญ่พี่น้องเห็นดึกดึกดึกนี่นี่ ปลาปลาดุกห้าหกตัวได้ไหมปลาดุกสามสี่ตัวครับ
มีของใหญ่ให้เล่นครับมีของใหญ่ให้เล่น
ไปเรื่อยๆครับ ลองดูปลาดุกเด้อ นี่ ปลาดุกสามสี่ตัวนู่น ปลานิลอีก ปลานิลคละไซส์ครับผม ปลารวมครับปลานิลรวม <laughs> เบอร์หนึ่งครับอันนี้เบอร์หนึ่ง
พระเอก พระเอกของบอนี้ครับพระเอกนี่คือพระเอกเลยครับนี่ พระเอกปานินครับ
พระเอกปลานิลครับผม <laughs> เอาเซียนแหเซียนแหก็บอกพระเอกปลานิลครับผม อ่า เย้วันก่อนผมไปตกปลากดกัน รุ่นร้อยตัวโล
ยังเจอมาแล้วบอก ไอ้บ่ได้มือนี่กับพิจารณาเจ้าของแล้วมือนี่
เก็บบอก เออปลาหลายหลาย
อืม
ปลาไหลพี่สอ
วานนะวานมาเต็มแหบึบ
อืม
เห็นบนรอบเห็นบนทุกรอบติดแต่ฮอตจอม ติดแต่จอมอ่ะ
ติดตั้งแต่จอมถึงเท่าเลยเหรอ
ฮะอะไรนะพี่
ปลาดุก ปลาดุกคมหำ โอ้ยพี่สอเลยพี่สอโอ้ยงานนี้กินยาแล้วพี่สอ
เออ ผมแม่นมันนึกว่าใส่เดือนบ่
โอ้เล็กขนาดนั้นเลยบ่
พี่เสือมันนี้มันมีงานเยอะมากขึ้น
เอาละครับเห เหใหม่เหเหสำรองโผล่มาแล้วครับ เดี๋ยวแกจะหวานเป็นรูปหัวใจให้ดูฉายาเขา
ฉายาของเสริม
เออฉายาเขาครับหวานเหเป็นรูปหัวใจ
เดี๋ยวจะวาดรูปหัวใจให้ดูครับ
<laughs> จะได้รู้หัวใจเป็นยังไง อ่า เอาจะได้รู้ครับหัวใจเป็นรูปแบบไหนครับ
ยังไวในกันนี่โอ้ย
เอานึกว่าจะมัดให้เป็นหัวใจไว้ก่อน
เอาห้าแล้วตอนนี้
มาพี่น้อง โอ้ยนั่นแหละครับ นั่นแหละมันไปอะไรหำหำเมื่อกี้นั่นแหละ ไปไปคบคบหำหำเลย เออมาพี่น้อง มาเบิ่งเด้อพี่น้องทั่วโลกครับ เจ้าเดียวในโลกที่จะวานเหเป็นรูปหัวใจ ครับไม่ใช่ใครที่ไหนครับช่างเสริมครับผม
ช่างเสริมจัดให้
จัดให้ครับงามๆนะครับ
สองหนึ่งไป
หัวใจนี้เพื่อเธอ รู้หัวใจจริงๆรู้หัวใจจริงๆเอ้ย ป่านก็ได้ใจคนมาด้วยเลย คนไม่มีความรักไม่รู้หรอก
กลับไปเนี่ยเจอตะแวว
เห็นไหมครับ เออ
แค่แค่แค่หัวใจนะ
กลับไปเนี่ยมึงเจอตะแววครับ
น้องตรงไหนมีแนวจวดทำไมติดปลาดีแท้
จวดจวดเลย
นี่ โอ้ยใส่ปลามาตามแนวจวดนี่นะครับ
มือใหม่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 
ดูครับพี่น้องนี่เห็นบ่ครับ ผมครึ่งถังไปแล้ว นี่ ปลารวมครับปลารวม มันรวมในถังนี่แหละครับ ปลารวมครับ
รวมในถังนี่แหละ
รวมในถังนี่แหละครับ เอ้ย พี่น้องปลานิลยังได้มาเรื่อยๆอยู่ครับปลานิล น้อง
คนอื่นเขา
เนี่ยครับแหคัดไซส์ครับผม
คัดไซครับนี่ครับ
นี่ครับ นี่นี่ครับไซส์นี้อยู่ในกระถัง <laughs> ถังหนึ่ง อีกไซส์หนึ่งอยู่นู่นครับกระชังดู อ๋อ มีหลายไซส์ครับ
นี่ก็พระเอกเหมือนกันครับเนี่ย
พี่น้องปลา เบอร์นี่เบอร์หนึ่งนะครับ
ขอตังค์แม่ไป
ฝั่งนี้เบอร์ ครับเบอร์หนึ่งพี่น้องครับใส่เสื้อก็เบอร์หนึ่งครับ
ถูกเบอร์เลย
ถูกเบอร์เลยครับเบอร์หนึ่ง นั่น เดี๋ยวไม่เชื่อครับเห็นไหมครับเบอร์หนึ่งครับ มาอีกแล้วครับแหคัดไซส์แหคัดไซส์คือหมานกว่าเขาแท้
พี่เสือก็ไปดีมีสุขแล้ว คือเก่า
คือเก้าพี่น้อง มา
ตัวใหญ่ตัว
อันนี้เขาคัดใจเต็มกะละมังอยู่แล้ว
คือเก่าคือเก่า
ทางนี้เขาเงียบเงียบแต่ฟาดเรียบนะครับผม ทางนู้นได้ยินแต่เสียงนะครับ <laughs> เอาขอรูปหัวใจงามๆมีจักเทือแน่ <laughs> เรียกสีสันเดี๋ยวผมหามุมสวยๆก่อน
ออกห่างกันไปก่อนครับ
พี่น้องรอเบิงแบบงามๆครับงามๆ ตื่นครับ คนวานตื่นครับบอกว่าจะวานรูปหัวใจคนมองทั้งสระ
อยู่ไกลว่าไรเลยอยู่ไกล
เอ้ย
พี่พ่ออยู่ที่บ้าน
ได้แล้วครับปลาตัวหนึ่งเปิด
วิน วินไปไหน
นะพี่น้องได้ยินแต่เสียงครับพอเงียบเสียงเลยเดินมาดูหน่อย
เจอแล้วครับเจอแล้วครับพี่
เจอแล้วครับโอ้ได้ไปครึ่งเข่งครับ โอ้พี่น้อง ปลาหมอดิปลาหมอก็มี
อะไรลูกพี่
นี่ นี่แหละที่เขาว่าติดฮอตโจม โจมจริงๆครับ <laughs> โอ้ได้ไปครึ่งเข่งเลย อ๋อก็ได้อะไรพี่น้องโอ้อะไรลอยไปดู <laughs> อะไรปลาไหลเหรอ โอ้ปลาไหลมีเกล็ดโอ้โห ปลาไหลมีเกล็ดพี่น้องเอาปลาตกปลาตกนู่น สามสี่โต้อยู่นะโอ้ย ได้งูได้งูครับ <laughs> ผมเดินมารอบไหนก็ได้รอบนั้นน่ะ
ครับมีแต่ตัวใหญ่เลยนี่
โอ้ยพี่น้องเพิ่งเดินผ่านเมื่อกี้เองได้ครึ่งเข่ง มาดูรอบนี้ครับดูเต็มอะเนี้ยอีกแล้ว อะไรอะไรได้ยินพี่พูดแบบอะไรเงี้ยยุ่มยุ่มซุ่มยุ่ม <laughs> ซุ่มยุ่มพี่น้อง จักคืออะไรหรอกซุ่มยุ่ม โอ้ได้หลายได้หลายบอกโอ้ วันเจริญนะบองปูนซุ่มยุ่มซุ่มยุ่ม ไม่รู้เด้อผมว่าซุ่มยุ่มตามเขานั่นแหละ <laughs> เอาจังเสริมซุ่มยุ่มกับเขาหน่อย เออ อาพี่น้องเดี๋ยวแกจะซูมยุมให้ดู <laughs>
อยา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 
อย่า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 
ว่าเฮ้เฮ้
อย่าช้าวันทับไปเลยไปใหญ่เลย
ปล่อยก็อาศัยเจ้าอยู่นะเพราะได้อยู่ได้กินแน่
เอาพี่น้องไปจังใดจะซุ่มยุมไหม ทางเสือผมรอซุ่มยุมอยู่
โอ้
โอ้
ถึงตั้งแต่ตอนเลยครับท่านนี่
โอ้ดู
ถึงแล้วนี่
เออพี่น้อง ได้ซูมแท้ครับ
แค่ละ
ได้ซูมแท้พี่น้อง
พันหาย
ผมเนี่ยได้ซูมแท้เลย
ทีนี้ก็ พันหาหกคนมาได้บัด
หกคนเสียละวันนี้ รับประกันปลาเลยล่ะ
มา ซูมยุมซูมยุม
บอรับประกันไอ้เงินเงินที่เขาไปนะบ่ได้กลับบ้านดอกเมา โอ้ยโอ้มันลาลง
เอาเอาแล้วเอาแล้วครับได้ซูมแท้พี่น้อง มามามา นี่ ปลาลายแห้งปลา เอาเอา เอาซูมพี่น้องซูมผมนี่แหละซูม
คนถ่ายนี่ล่ะซูม
ผมนี่แหละซูมนี่ซูมไปตั้งไกลอะดู <laughs> ซูม
คนถ่ายนี่ล่ะซูม้
โอ ย
คนไทยเวลาได้ป้ากับมาซุ่มได้เอาได้ป้ากับ
นี่ไงผมกำลังซูมเนี่ยซูมยูม <laughs> เอามวนมวนคือเก้าพี่น้องเรื่อยๆครับ
เก้า
โคนมันลึกพี่น้องโคนมันลึก ตมมันลึกก็หวานเก็บกันไปเรื่อยๆอยู่ครับ
ปลาเข็งคือเก่า
พอได้พอได้ปลาเข็งคือเก่าปลา
ปลาเข็งคือเก่า
พี่น้อง ปลาเข็งปลาเข็งยังเหลือปลาดุกในถังนั้นครับที่เขาต้องแบ่งกันอีกโอ้นนะ นะพี่น้องก็เอามาฝากกันแค่นี้แหละครับได้ซูมยูมกับเขาแล้ว <laughs> เดี๋ยวเราติดตามคลิปต่อไปเด้อพี่น้อง